ก็ใช้งานวิ่งรับส่งคนเจ็บคนป่วยเงี้ยครับ ต้องใช้อัตราเร่งแซงดีหน่อย เลยมาใส่กล่อง ECU เพิ่มครับ
คันนี้เป็นรถNew Commuter นะครับ พี่ลูกค้าเขาก็เป็นรถร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ทีนี้ก็จะต้องบรรทุกผู้ป่วย แล้วก็มีอุปกรณ์การแพทย์ในหลังรถน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ ตามการใช้งาน ทีนี้พี่ลูกค้าก็รู้สึกว่ามันยังเร็วขึ้นได้กว่านี้อยู่ในรูปแบบที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับ
ครับ
เขาก็เลยมาใส่กล่อง Ultra Boost ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีก 52 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอีก 115 นิวตันเมตรนะครับ ทีนี้พอแรงม้าที่เพิ่มขึ้นประมาณนี้ torque ประมาณนี้ เห็นผลรูปแบบไหน เดี๋ยวลองให้พี่ลูกค้าเขาลองขับดูครับว่าเป็นยังไง
อัตราเร่งดีขึ้นเยอะเลยครับ
นี่
เกียร์ก็เปลี่ยนไวดี
อ่า
ควันไม่มีเร่งดีมาก ปกติเดิมๆมันจะอืดกว่านี้ เกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยน
อ๋อเกียร์ไม่ค่อยเปลี่ยนด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้พอใส่กล่องเข้าไปจังหวะเร่งแซงดี อัตราเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้น
อ่า
กำลังรถดีขึ้นครับ
โอเค ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ